คลองสุนัขหอนเนี่ยนะคะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากประชาชนแล้วก็ผู้นำในชุมชนว่าไม่ได้มีการขุดลอกมานาน ประมาณ 30 ปี ดิฉันก็ได้นำเรื่องเข้าสู่สภาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้มาประสานงานกับ ท่านผู้อำนวยการ ชลประทานสมุทรสาคร แล้วก็ทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มาลงพื้นที่เมื่อวันที่ 17 มกราคมปีนี้นะคะเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกแล้วก็ได้มาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ในช่วงแรกเนี่ยทางท่านผอ.สากลก็ได้ทำแผนเสนอของงบประมาณซึ่งจะมาดำเนินการขุดลอก ช่วงตั้งแต่บริเวณตำบล กาหลงนะคะแล้วก็ตำบล บางโทรัตประมาณ 16 ล้านบาทซึ่งจะดำเนินการในปี 64 ทางชลประทานก็ได้ประสานของงบประมาณอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะใช้เงินเหลือจ่ายมาดำเนินการในช่วงตำบล นาโคก ไป ชนคลองเขตเมืองคือสุดเขต จังหวัดสมุทรสาครเชื่อมต่อกับจังหวัดสมุทรสงครามเป็นระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรแล้วก็ใช้งบประมาณในการดำเนินการ 9,500,000 บาทค่ะ
ครับสำหรับแนวทางในการขุดลอกคลองสุนัขหอนนะครับจะดำเนินการโดยสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานนะครับโดยแผนการทำงานก็จะเริ่มจากที่จุดวัดธรรมโชตินะครับประมาณกิโลที่ 25 นะครับไปจนสุดเขตของเขตเมืองนะครับในเขตตำบลนาโคกที่กิโลที่ 30 ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับวิธีการก็จะใช้เรือหัวสว่านนะครับ ขุดลอกตะกอนเลนและก็ดูด ตะกอนเลนและมูลน้ำเนี่ยนะครับจากคลองนะครับแล้วมาพ่นขึ้นบริเวณริมคลองนะครับโดยตะกอนดินเนี่ยจะตกจมอยู่ในบริเวณดินคันคลองนะครับส่วนน้ำที่เป็นขี้เลนหรือขี้ตะโคลนตมเนี่ยนะครับก็จะไหลกลับลงสู่คลองสุนัขหอนอีกเป็นธรรมชาติครับ เมื่อเรือดูดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีเรือแมคโครนะครับเป็นแมคโครลอยโป๊ะจะเข้ามาแต่งตามลาดตลิ่งคลองอีกทีหนึ่งนะครับส่วนดินที่เราไม่สามารถทิ้งได้บริเวณริมคลองเนี่ยนะครับก็จะขนย้ายไปทิ้งในที่ที่จัดไว้นะครับในเบื้องต้นเราพิจารณาไว้2ที่คือที่วัดโรงเข้นะครับส่วนหนึ่งกับที่วัดธรรมโชติส่วนหนึ่งในเขตตำบลนาโคกเนี่ยจะทิ้งบริเวณ2จุดนี้นะครับเบื้องต้นได้ประสานกับทางเจ้าวาดวัดแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นในเบื้องต้นได้รับทราบแล้วครับ การทำงานในพื้นที่เนี่ยได้รับการประสานงานจากผู้นำท้องถิ่นนะครับอบต.นะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันในเขตพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับยังไม่มีประเด็นในเรื่องพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องการที่ทิ้งดินครับคลองสุนัขหอนเนี่ย ในช่วงน้ำลงนะครับน้ำจะแห้งขอดคลองนะครับทำให้เรือไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับในช่วงที่น้ำลงเนี่ยประชาชนทั้งสองฝั่งคลองนะครับไม่สามารถใช้ในการคมนาคมสัญจรได้นะครับไม่สามารถใช้ในการขนส่งผลผลิตได้นะครับซึ่งเมื่อทำการขุดลอกแล้วเนี่ยนะครับจะสามารถทำการสัญจรได้ตามปกติครับ